สวัสดีค่ะเพื่อนๆใน Socialcam แล้วก็ Facebook นะคะ ตอนนี้แอร์อยู่ในห้องน้ำนะคะแอร์จะมาสาธิตวิธีการขัดสครับกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าควรขัดตอนไหนขัดยังไงให้เห็นผลนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยสงสัยกันเข้ามาเยอะว่าทำไมไม่ขาวเหมือนในรีวิวนะคะ แล้วก็บางคนขาวขึ้นมากนะคะ นี่หน้าตาสครับของเราจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นถ้าเป็นกระปุกใหญ่เนี่ยมันจะมีช้อนตักนะ เมื่อเราเปิดขึ้นมาปุ๊บ แบบนี้นะคะ เป็น เนื้อละเอียดมากนะคะ แล้วก็ ตัวส่วนผสมของเราเนี่ยจะไม่ใช้เกลือนะคะ จะใช้เซรั่มทับทิม แล้วก็มีผงแอลมอนด์นะคะ ทุกอย่างเนี่ยล้วนมาจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะ วิธีใช้นะคะ แล้วก็สรรพคุณเนี่ยจะมีอยู่ในกระปุกใหญ่นะคะ วิธีใช้ของมันเนี่ยก็คือ ขัดสครับบนผืนผ้าที่สะอาดนะคะ ขัดวนๆประมาณห้าถึงสิบนาทีนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ห้าถึงสิบนาทีนะ แล้วแต่ว่าเคล็ดลับของแอร์เนี่ยจะไม่ ทำให้ทำให้ผิวเนี่ยหมางนะคะ ควักเนื้อออกมานะคะ แต่บนผิวที่แห้งนะ แห้งแบบแห้งสนิทเลย แห้ง เอาเนื้อสครับนะคะ แตะบนผิวที่แห้งนะคะ แล้วก็แตะบนผิวที่อยากจะขัดได้ทุกส่วนนะคะ แล้วก็ได้ทุกซอกทุกมุมนะคะ เมื่อเราทำการแตะเสร็จแล้วนะคะ ให้วนแบบนี้นะคะประมาณห้าถึงสิบนาทีนะคะ
Listen to the birds singing.
วนๆก็สังเกตว่าคือตอนนี้ขัดอยู่นะคะจะไม่หมางนะคะ แล้วก็ไม่แพ้ไม่ระคายเคือง เมื่อวนนะคะจะสังเกตว่าคลี่คลายออกมาเยอะมากดู มันเหมือนมันผลัดเซลล์ผิวเก่าให้หลุดออกไปนะคะ แล้วก็เหมือนเอาความหมองคล้ำ ผิวคล้ำผิวอะไรอย่างเงี้ยให้มันหลุดออกไปนะคะ แล้วก็มันจะทำให้ผิวเราเนี่ยกระชับมากขึ้น แล้วก็ลดความหยาบกร้านของข้อศอกข้อพับรักแร้หรือว่าหรือว่าส่วนไหนนะคะที่มันหยาบกร้านนะคะลดความหมองคล้ำผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ แล้วก็สามารถขัดได้ทุกวันนะคะ เพื่อนๆถามมาเยอะว่าขัดได้ทุกวันไหม ก็คือขัดได้ทุกวันนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ผิวบางแล้วก็ไม่ทำให้ผิวแห้งนะคะ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปล้างก่อนนะ ตอนนี้กำลังล้างอยู่นะคะ จะจะรู้สึกว่ามันผิวมันนุ่มมากขนาดแบบขัดเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังนุ่มทุกครั้งที่ขัดนะคะ โอเค ผิวผ้า มันยาวรีบเดี๋ยวจะสังเกตนะที่ข้างที่ไม่ได้ขัดนะคะที่เป็นยางยืดนะ นี่นะคะ มันจะเนียนขึ้น เนียนขึ้นมาก แล้วก็ใสขึ้นมากนะคะ แล้วก็ดูสะอาดมาก แล้วก็ผิวเนี่ยมันดูแบบว่าตึงขึ้นกระชับขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ข้างเนี้ยมันสากมากเลยอะ ดูดิ ใสขึ้นแบบ เออ สุดยอดขนาดเราขัดทุกวันขัดตลอดอะไรเงี้ยมันก็ยังดูแบบ Amazing ตลอดเวลานะคะ สามารถสั่งซื้อกับแอร์ได้นะคะ แอร์ underscore น่ารักนะคะ สินค้าพร้อมส่งนะคะ หรือจะสมัครเป็นตัวแทนย่อยกับแอร์ได้นะคะ